ถ้าพูดถึงการออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับ จริงๆเนี่ยเราเหมือนเป็นไม้แรกที่ได้รับการส่งต่อมาจากลูกค้าในการออกแบบนะครับ ทางลูกค้าก็จะมีมี requirement ต่างๆ ว่าอยากได้แบบไหน อยากได้อาคารยังไง อยากได้บ้านแบบไหน เราก็จะมีหน้าที่ในการออกแบบในการกำหนดรูปลักษณะหน้าตาของอาคารกำหนดว่าอาคารเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพยังไง แล้วก็เป็นคนกำหนดตัววัสดุ อาจจะรวมไปถึงกำหนดวิธีการก่อสร้างคร่าวๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะส่งต่อให้กับทางวิศวกร ทางโยธา ทางงานระบบ ทางผู้รับเหมา แล้วก็อื่นๆอีก รวมไปถึงสุดท้ายเนี่ยก็จะส่งต่อกลับไปให้ทางลูกค้า ซึ่งจะเป็นผู้ใช้อาคารในอนาคตครับ เราจะต้องแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยก็คือส่วนสุดท้ายของคำถาม ซึ่งคือสังคมคาร์บอนต่ำ อันนี้มันก็อาจจะหมายถึงสังคมที่เราผลิตคาร์บอนออกมาน้อย และมีการดูดซับเอาคาร์บอนออกจากสภาพบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างเยอะ มันก็จะกลายเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ ซึ่งไอ้สังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยจะได้มาจากเทคโนโลยีการก่อสร้าง การบริหารจัดการคน การบริหารจัดการขั้นตอนการก่อสร้าง รวมไปถึงนโยบายต่างๆจากทางภาครัฐ หรือ ไอเดียต่างๆจากทางภาคเอกชน ซึ่งเนี้ยคือสังคมคาร์บอนต่ำ ถ้าถามว่าประสิทธิภาพของอาคารเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันยังไง เวลางานก่อสร้างชิ้นหนึ่งอะครับหรืออาคารอาคารหนึ่งเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยหมายถึงความสามารถของอาคารในการรับใช้ผู้ที่ใช้งานมัน เช่นแอร์เย็นขนาดไหน แอร์ทำงานดีไหมฮีเตอร์มีหรือเปล่า หรือว่าระบบความปลอดภัยทุกอย่างนะครับ เราอยู่ในประเทศไทยเนาะ อากาศมันค่อนข้างร้อน ฝนตกอีกต่างหาก การที่เราจะทำให้ตัวอาคารเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงให้มันเย็นตลอดเวลาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้คาร์บอนค่อนข้างสูง ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ พอพูดแบบนี้ปุ๊บครับอาจจะฟังดูขัดแย้งกัน แล้วถ้างั้นประสิทธิภาพสูงเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ต่อคาร์บอนต่ำยังไง จุดนี้แหละครับ ปัจจุบันและในอนาคตเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ที่ประสิทธิภาพยังต้องสูงเท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิม แต่ตัวคาร์บอนที่มันเคยสูงเนี่ยมันจะต้องค่อยๆลดน้อยลงไป มันต้องใช้ทุกคนเนาะ มันเป็นการทำเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศเพื่อโลกใบนี้ พอพูดแบบนี้ปุ๊บครับ มันก็จะมาตั้งแต่ทางภาครัฐ ก็ต้องมีนโยบายที่เกี่ยวข้อง มีนโยบายที่ช่วยส่งเสริม ทั้งผู้ผลิตผู้ก่อสร้างผู้ออกแบบและส่งเสริมผู้ใช้งานอาคาร ทางภาคเอกชนเองก็ต้องตอบสนองนโยบายของภาครัฐที่ทำอาคารออกมาให้ตอบโจทย์ อาจจะได้เป็นเครดิตต่างๆในอนาคต ทางผู้ผลิตเอง ผู้ผลิตวัสดุต่างๆเนี่ยก็ต้องเสาะหานวัตกรรมใหม่ๆ หรือวัสดุใหม่ๆ ซึ่งมีความรักโลกมากขึ้น ผลิตคาร์บอนน้อยลง หรืออาจจะไปถึงขั้นที่ว่าวัสดุที่ผลิตออกมาเนี่ยสามารถดึงคาร์บอนจากบรรยากาศเข้าไปอยู่ในในตัววัสดุได้มากน้อยขนาดไหน ผู้บริโภคเองเนี่ยก็ต้องเปลี่ยน ความเข้าใจใหม่เปลี่ยน mindset ใหม่ว่า ต่อจากนี้เนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราอยากได้อาคารก็คือแค่อาคารเฉยๆเราต้องมองหาอาคารมองหาผู้ออกแบบมองหาผู้ก่อสร้างที่สามารถทำให้อาคารนี้ยังมีประสิทธิภาพสูงแต่ว่าใช้คาร์บอนต่ำให้ได้ครับก็คือต้องทำงานด้วยกันทุกภาคส่วน อายุขัยคนทั่วไปอะครับอาจจะอยู่ได้ถึงสักแปดสิบปีเก้าสิบปีถ้าโชคดีหน่อยถ้าโชคดีนิดนึงก็อาจจะอยู่ได้ถึงร้อยปีณปัจจุบันเนี่ยครับด้วยภาวะโลกร้อนเนี่ยเราอาจจะไปไม่ถึงตรงนั้นแล้ว ชีวิตของคนอาจจะสั้นลงอาจจะเจอกับโรคระบาดมากขึ้นเจอกับอากาศที่ร้อนมากขึ้นภัยพิบัติที่มันอันตรายมากขึ้นถือซะว่าการช่วยกันลดโลกร้อนหรือการก่อสร้างเขียวหรือไม่ว่าจะเป็นสังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยให้คิดซะว่าทำเพื่ออนาคตแล้วก็ให้คิดซะว่าทำเพื่อคนที่คุณรักละกันครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำด้วยกันทำคนเดียวไม่ได้อาจจะต้องทำพร้อมๆกันทุกคนทั่วประเทศถึงขั้นทั่วโลกครับ